ทุกคน
เย่ ตึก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 ครัวคุณต่อย
คำว่าเบบีเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
<laughs>
<laughs>
แล้วทำไมเราเข้าไม่ได้
มันใหญ่ไป
มันมันมันเข้าไม่ได้ ปั่นแปะแปะเอาอะแปะติดกับรถเอาหรือไม่ก็วางเดี๋ยว
ไม่เราเราจะแปะไว้ข้างในอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้แปะด้านในมันจะรถรถมันจะขยับขับไปได้
เยสของจองเฉยรถไม่ขยับขับไม่ได้
<laughs>
สรุปวันนี้คืออะไรกูยังสงสัยอยู่เลย
เอาล่ะทุกคนเราจะรอประกอบให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยเติมน้ำมันโอเค
<laughs>
<laughs>
เรียนเกิดการเรียนเกิดการเรียนรู้อะ
What ทำไมวานนี้วางแล้วมันหันหน้าอย่างนั้นวะ
มันมันหลอดไฟมันจะบั๊กอันนึง เราไม่แก้นะ คนชอบ อะไรไปแล้ว ไอ้นี่ไม่ต้องแปะนะไอ้กันชนอะมันบั๊กอะ
ติดอะไรวะเอาหอมเข้าไม่ได้
เอามันดันรถได้เมื่อกี้เนี่ย เนี่ย
โอเค
น่า
มันมัน
ดับ
จะไม่ได้
มัน
ดับ
What the fuck มาแล้ว
ขับได้อยู่
แขนแม่งยืดเป็นผีเลยไอ้เหี้ย
มันติดด้านหลังอ่ะ
ติด ติดติดติดหนักเกิน
ติดอะไรอะ
ไม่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 บอกมันติดรั้วบอกมันติดรั้ว
เอ้ยยี่รถเต้นทำไมรถเต้นอ่ะ
<laughs>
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 ไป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 
ไอ้ยี่ทำไมเวลาเข้าเราต้องเปิดประตู
โอ๊ยเปิดเปิดประตูผิดอีกแล้ว โอ๊ยเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 แปลก
รถคว่ำกูตื่นเลยเฮีย
ชีวิตเรามันยากได้ขนาดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ยแค่ขับรถ ล้อหายไปไหนวะกูกด F แล้วล้อบินหายไปแล้ว มามามามือบัก
เกมดีเว้ยเกมดีเว้ยตอนนี้เกมดีเว้ย
มันเป็นเกมแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ
เออ
What the fuck ไอ้โบ้
เออใคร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 กดใครกดเบรกมือเล่น
เราก็บอกเอ๊ะคลิกซ้ายทำอะไร
เฮ้ยโบ้โบ้เห็นข้างบนแล้วป่ะโบ้
บนไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮียอะไรอะ เฮียอะไรอะ
เกือบตาย
เฮ้ย บ้ากันเกือบตายเฮ้ยตายเกือบตายหมดเลยดีกว่า
อ๋อไอ้เหี้ยกูรู้แล้วไอ้เหี้ยบนหัวไอ้เหี้ยข้างบนโรลลี่คืออะไรไอ้ไอ้ตัวเหลืองๆกูกูนึกว่ามันคือของตกแต่งมันคือหมวกไอ้ก้าไอ้เหี้ย
มันแปลกไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไอ้ไฟไฟ
ไอ้เหี้ยมันมัน มันมันมีคนนึงอ่ะมันไอ้นี่เว้ยในไอจีมันไอ้นี่มันขับรถขับรถอยู่แล้วมันมีเครื่องบินตกมาทับอ่ะใช่หรือปะ
<laughs>
เออแล้วแล้วแม่งมีคนคอมเมนต์เว้ยมันบอกว่าอะไรวะแล้วมึงจะไปบอกประกันมึงยังไงวะ
เอ้ยเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปเก็บไป
อู้
<chuckles>
อู้
เออ
โอ้เหี้ยมันไล่กูติดมากแล้วตามีนามันหมดโอ้ย
นี่นี่โอ้โอ้
โอมกูคือ
Yes you save me
กัปตันอเมริกวย เฮ้ย
ไอ้ก้าตายวะ
เรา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 กล้าผลักเข้าหากล้า อ้าว
เอา
หนีร้องไห้แล้วร้องร้องไห้เข้าบ้านแล้ว
เอาเอาไอ้โดนโล่ทีมึนเลยมึนเลย
มามา ไปไป เปิดไฟไงวะ
เอ้ยกูจะเอาโล่ไปด้วยนี่วาง
ต้องเปิดด้านหน้าป่ะ
มันจะมีมันจะมีมันมีปุ่มเปิดไฟอยู่อะ
ใช่มีปุ่มเปิดไฟอยู่
รถ
เนี่ยโบปุ่มเนี่ย
ไอ้พวกมึงสามารถขับรถชนมอนได้นะเว้ย
นี่ นี่เปิดอย่างนี้
ปุ่มบนขวาโบบนขวา
นี่
อ๋อ
เฮ้ยมึงเห็นเสาไฟฟ้าข้างหน้าว่ากูว่ามีประเด็น
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราเติมน้ำมันยังหน่อยน้ำมันนะแก
ยัง
ยัง
อ๋อแต่มัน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 มีอะไรปะ
อยู่อยู่ด้านหลัง เรามาด้านหลัง
ขอ
ยังยังยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
อุกกาบาตตกอุกกาบาตตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเติมค่อยเติมค่อยเติมขับก่อนขับก่อนขับก่อน
ไอ้ไอ้โบโอ้ตายไอ้เหี้ย
อุกกาบาตลงรถพอดี
แล้ว แล้วตายที่เดียว
ไอ้บุญรอดปะไอ้บุญรอดปะ
ตอนไอ้เหี้ย
แล้วตาย
โดนผู้หญิง
แล้วตายที่เดียวกันหมดเลยเหรอ
อุกกาบาตลงลงแบบรถพอดีเป๊ะเลยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปบอกประกันยังไง
<laughs>
อ่ะ
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ไอ้เหี้ยอุตส่าห์มาดีๆ
ก็คือไอ้โบไอ้โบมันไปจอดตรงเงาที่มันลงพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
<laughs> อุตส่าห์มาดีๆไอ้เหี้ยลงอุกกาบาตลงหัวโป้ง
ไอ้สัตว์
เกมไม่คอนเทนต์จังวะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องไอ้เหี้ยเลี้ยงใช่อุกกาบาตเมื่อกี้พวกเราพวกเราแม่งเหมือนกันหมดเลยเว้ยไอ้เหี้ยพออุกกาบาตชนแม่งร้องอ้ากันทุกคนเลยเหี้ย
ไปไป <chuckles> ทำก่อนทำก่อน
ไอ้ไอ้โบอ้อ
<chuckles>